นี่คือครั้งแรกของการมาเที่ยวเวียดนามนะคะ แล้วก็มาคนเดียวด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ เขียนไว้ข้างล่างให้หมดแล้วนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเรามีความตื่นเต้น เพราะว่าเรามาคนเดียวนะคะ แล้วลุยกันเลยค่ะ
ที่จะไปเที่ยวเวียดนาม ไปแค่สองวัน ไปสองวันนะคะ ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมิ เรา เช็คเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ก็คือที่นั่งโล่งมากเลยค่ะ ไม่มีคนเลย ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะลงแล้วนะคะ
ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำน่าจะเป็น
เราก็เรียกแท็กซี่จากที่สนามบินลงมาเลยนะคะ
พวกน้ำกร่อย
ก็ราคาแท็กซี่ก็ดูตามมิเตอร์เลยค่ะ ตอนนี้คือที่เวียดนามเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ นั่งแท็กซี่จากสนามบินไปโรงแรมนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าดองนะคะ ก็แท็กซี่ก็น่ารักมากค่ะ พาไปถึงตอนนี้เรากำลังจะถึงโรงแรมแล้วค่ะ เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราก็เช็คอินได้เลยค่ะ ห้องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราเตรียมมาก็คือเงินนะคะสำคัญที่สุดเราต้องเตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะคะ ว้าว วันนี้เรารวยแล้ว มีเงินตั้งเกือบสามล้าน มาดูกัน เราต้องหาอะไรดื่มก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ วันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะมาคนเดียวค่ะ
แบบ บนท้องถนนก็จะมี การบีบแตรรถยนต์บ้างเป็นเรื่องปกติมากเลยที่นี่ คือพรุ่งนี้เราก็ จะ ไปเที่ยวทะเลเราไม่แน่ใจว่าทะเลมันจะอยู่ฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้ นะเพราะว่าวันนี้จริงๆคือไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยคือแลกเงินมาแค่ประมาณเก้าร้อยเสียค่าแท็กซี่ไปเสียค่าแท็กซี่ไปก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทแล้วเหลือตังค์อยู่แค่ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทดูว่าเราจะกินอะไรได้บ้างนะวันนี้ แต่ที่นี่ไม่รับบัตรเครดิตอะงงมาก
ซึ่งอาหารคืนนี้ก็จะมีเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ แล้วก็เบียร์หนึ่งกระป๋องราคาก็ประมาณเท่านี้ค่ะ ราคาถือว่าไม่แพงนะคะ ว่าทานได้ค่ะ อันนี้ก็มื้อเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราเดินหาอะไรทานนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ เติมพลังกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนมาก็มืดละ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทานอะไรด้วย แล้วก็เราวางแผนว่าวันนี้เราจะไปเดินทะเลกันนะคะ ดูซิว่า
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็
วันนี้เราจะได้อะไรจากที่นี่กันบ้างนะคะ
จะไปเดินหาดูทะเลกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนู้นน่าจะทะเล เพราะจากร้านตรงนี้ที่กินมื้อเช้าเมื่อกี้นะคะ เดินมานิดเดียว เดินมาเลยมานิดเดียว ก็จะ เป็นทะเล เราไปดูกันก่อนว่าไอ้ทะเลที่เนี้ยมันจะเหมือนทะเลบ้านเราไหมนะ เพราะเมื่อกี้ที่ถามว่ารู้ได้ไงแถวนี้มีทะเลฝั่งนี้แน่นอน เพราะว่า เห็นมีหลายคนที่ใส่ชุดว่ายน้ำอะค่ะเดินผ่านไปทางโน้น ตอนนี้เดี๋ยวมาดูมาดูนะว่าตรงนี้คือทะเล นี่ไม่รู้เขาเรียกถนนอะไรอะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้า
ในเมื่อหิวกันแล้วเราก็ไปเดินเที่ยวกันต่อเลยนะคะ
แยกตรงนี้คือทุกคนก็จะเดินผ่านตรงนี้หมดเลยอะ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารชิล คืออารมณ์ feel จะคล้ายๆพัทยา บางแสนไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึงนะ นี่คือทะเลเวียดนามนะคะ เออเราส่งให้ดูกันเห็นเห็น นะจ๊ะ นี่ก็สวยนะหาดสวยมาก
มาสักพักก็รู้สึกเหนื่อย ขอโดบกาแฟสักแก้วนึงนะคะ
คือทะเลที่เวียดนามนะคะ เรามาถึงเวียดนามแล้ววันนี้ แต่ว่า สิ่งที่เราพลาดคือ เราไม่ได้ใส่บิกินี่มา เราไม่รู้เพราะว่าเราเราไม่ไม่แน่ใจว่าคนที่นี่เขาจะใส่บิกินี่กันหรือเปล่านะอ่ะอีกอีกฝั่งที่เรานั่งกินกาแฟอยู่อะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณเหมือนแบบ คือเย็นๆน่ะน่าจะมีคนเล่นพวกกีฬา แต่ตรงเนี้ยเขาไม่ใช้อ่ะ ตรงชายหาดตรงเนี้ยเขาไม่ใช้อ่ะ ไม่รู้ทำไมเขาปิดๆหรือว่าเขายังไม่ยังไม่เปิดอ่ะมาดูกันก่อนว่าตอนนี้เราเจออะไร เราอยู่ข้างหน้าโรงแรมไอ้นี่นะคะ โรงแรมนี้เราอยู่ฝั่งโรงแรม เราฝั่งตรงข้ามโรงแรมนี้ แล้วก็เขามีเหมือนคล้ายๆแบบว่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน เข้าไปดูกันว่ามีอะไรสวยๆมั้งตรงนี้มันน่านั่งมากเลยอ่ะเลยอยากนั่งอ่ะ ก็เลยต้องมาดู คือจะสวยมากอ่ะ หาดเวลานี้สวยมากเลยอ่ะ ช่วงช่วงเที่ยงบ่ายตอนนี้คือก็จะมีคนนั่งดื่มแล้วนะเดี๋ยวเรามานั่งดื่มกันดีกว่า ดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง รู้ว่าอาหารแพงไหมนะคะ แล้วเราก็มานั่งที่ตรงนี้เป็นของเราแล้วนะคะ มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยคือตรงเนี้ย คือเราเดินมาคือเราสะดุดตานะ เราก็เลยมานั่งตรงนี้ เออ มันดูบรรยากาศดีนะ มันทำให้เรานึกถึงตอนเวลาที่เราไปตึกอ่าไปอะไรนะเกาะช้างที่ ที่ที่ที่ตราดนะทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นทะเลด้านหน้านะคะ จะสวยมาก ตอนนี้เราเห็นทะเลด้านหน้าคือตอนนี้เนี่ยบริกรเขาก็น่าจะกำลังจัดพื้นที่อยู่นะคะ ก็คือสวยเออยอมรับว่าสวยจริงๆสวยสวยถ้าไม่สวยก็คงไม่นั่งเพราะว่าตอนแรกก็กะว่าจะเดินเดินไปก่อนเรื่อยๆนะแต่ทีนี้เรา
าดร่มรื่นนะคะ
เรามาสะดุดตาตรงนี้พอดีเลย
ถ้าผ่านมาแถวนี้ลองมานั่งดูนะคะ ที่นี่ก็จะมีเครื่องดื่มสั่งตามเวลาของเขานะคะ จะมีช่วงเบียร์ช่วงค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยต้องถามบริกรดูนะคะ
วันนี้คือเป็นวันที่สองของช่วงเย็นของที่ดานังนะคะ แล้วก็คือตอนนี้คือมานั่งตรงดานังบีชนะคะ คือเห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้เนาะ ไม่รู้สิเราเรามองภาพแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออว่ะที่บ้านเขามันมีบรรยากาศแบบนี้ด้วยนะคะคือเนี่ยคือทุกคนลองลองหันไปดูนะคะว่าตอนนี้คือทุกคนในที่เนี้ย แทบไม่รู้อ่ะคือจะทุกคนหรือเปล่าอันนี้คือเราไม่รู้นะเรานั่งตรงนี้คือทุกคนก็จะออกกำลังกายกันนะ คือมันจะมีความน่ารักมากๆค่ะก็โน่นค่ะจากจากตรงโน้นที่เราเห็นนะจุดตรงโน้นที่เราเห็นก็คือคนนะคะคือคนทั้งนั้นเลยนะที่เราเห็นอ่ะก็คือคนอ่ะค่ะ เนี่ยค่ะคือจะเล่นกันทุกคนนะ แค่จะบอกทุกคนมันคือมีความ น่ารักของชุมชนมากๆค่ะเนี่ยค่ะ
ที่ฝั่งที่ ที่ที่เราดูตรงนั้นจะเป็นเขาใช่ไหมคะ ตรงนี้จะสวยมากค่ะ ตอนเย็นๆทุกคนก็จะเล่นน้ำนะคะ มากันเป็นครอบครัว เล่นกันแบบสนุกสนานเลยนะ ถ้าใครผ่านมาตรงนี้ลองแวะมาดูนะคะ
ทุกคนเขาก็จะออกมาเหมือนมีกิจกรรมร่วมกันน่ะ แล้วดูเด็กๆเขาก็จะมาเล่น <laughs> เล่นใกล้ๆนะ เออเขาจะมาเล่นอะไรของเขา เออน่ารักเลยโอเค เราว่าเราน่าจะกินร้านนี้ดีกว่า เราน่าจะกินร้านนี้ ดีกว่า แต่เรากินคนเดียวมันจะดูน่าเกลียดไปปะ เราอยากจะนั่งกิน กินคนเดียว เจ้าที่ร้านเนี้ย ที่ร้านเนี้ย
ฉันมานั่งกินดิ มานั่งกินคนเดียวด้วย <laughs> คืออยากกินไงแต่ไม่รู้ว่า ดูดิร้านเขาแบบใหญ่มากแต่ว่าอยากกินอาหารทะเลอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำไงฉันก็ว่านั่งกินคนเดียว
นี้ที่เรากินร้านร้านนี้นะคะ เราไม่ได้ถ่ายคนอื่นนะคะเพราะว่ามันเป็นการเสียมารยาท
มื้อนี้เราก็จ่ายไปสองแสนกว่าดองนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ตามด้วยร้านเนื้อย่างกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าอยากกิน ร้านนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเนื้อเหมือนไม่สดอะ แต่ว่าคนกินเยอะมาก เราก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรนะคะ หลังจากทานกันอิ่มแล้วเราก็ออกมาเดินเล่นนะคะ ช่วงกลางคืน ตอนกลางคืนที่นี่ก็น่าเดินดีค่ะ ไม่อันตรายนะคะ คล้ายๆบ้านเราเลย แล้วก็ความปลอดภัยโอเคเลยค่ะ ไม่ถือว่าอันตรายนะคะ หลังจากนี้เราก็กลับไปพักผ่อนนะคะ เช้ามาอีกวันเราก็ได้อาหารเช้าประมาณนี้ค่ะ หาที่ถ่ายรูปต่อเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะสวยๆ
เราจะกลับกรุงเทพวันนี้แล้วนะคะ เรามีเวลาไม่เยอะนะ เที่ยวที่นี่ เพราะว่าถ้าเรามีเวลาเยอะเราก็จะ พาไปเที่ยวหลายๆที่และอย่างคือเราไม่ไม่รู้ด้วยว่าที่เนี่ย คือเรามาที่เนี่ยครั้งแรกคือเราไม่รู้จะ ไปเที่ยวที่ไหนนะจริงๆแล้วก็คือเราไม่รู้หรอก เราก็เที่ยวที่นี่ก่อนแล้วกันนะคะดานัง ทะเลที่สวยของ เวียดนามนะคะ
เนี่ยจะสวยมากนะ ก็ เขาจะจัดเหมือนเขาจะจัดวิวให้มัน สำหรับถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องเขาก็จะมีคนถ่ายรูปอยู่นะเราก็จะไม่ค่อย จะมีคนมาถ่ายรูปกันก็จะมีตรงเรือตรงนี้ คือใกล้ๆกับโรงแรม บาโคน่าฝั่งตรงข้ามบาโคน่า จะเป็นร้านร้านกาแฟเล็กๆนะคะ มีที่นั่งให้ อันนี้เป็นสะพานนะคะกำลังจะกลับจากเวียดนามวันนี้ เหมือนสะพานพระราม I talk about the bridge. It look like in Thailand. Yeah, I'm from Thailand. So now today I have to go back. Uh-huh.
Have you been in Thailand? No. <laughs> Lao. Yeah.
ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ มองหาของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปฝากผู้ใหญ่ที่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้เรานั่งรอเครื่องบินกันอยู่นะคะ ตามกำหนดการนะคะ ถึงเมืองไทยประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆนะคะ ทุกคน เอ่อวันนี้ทริปนี้ที่เรามาเที่ยวนะคะ เราใช้เวลาไปสองวันสองวันนะคะ ก็คือใช้เงินไปประมาณไม่ถึงหมื่นนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ เที่ยวคนเดียวเวียดนามดานัง คนเดียวก็เที่ยวได้นะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ลองหาทัวร์หาวันมาเที่ยวดูนะคะ